สวัสดีครับทุกคน วันนี้ พามาชม เอส เค สองร้อยสิบ ล้มไม้ยางครับผม ทีมงานเสียโรนเช่นเคย ดินนิ่มๆล้มง่ายๆครับผม ไม้ต้นไม่ค่อยใหญ่ ไม้ยางต้นประมาณ สองสามร้อยกิโลโดยเฉลี่ย ดินนิ่มครับผม ไม้จะ ลงเร็ว ดึงไว้ไม่ทัน เหวี่ยงกลับครับ ดินนิ่มดินเปียกๆไม้ยางก็ต้นไม่ค่อยใหญ่ครับผม ดินเปียกๆพอดีเริ่ม เปิดแปลงใหม่เมื่อวานฝนตก มานิดหนึ่ง ดินยังเปียกๆ ไม้ก็ล้มง่ายๆครับผม โดยในหัวกบเช่นเคย ทีมงานเสียโรด ไม่ค่อยว่างได้มีเวลามาถ่ายคลิปครับบางช่วงก็ มัวแต่วิ่งหางานทำไม่ค่อยมีเวลาวันนี้เข้าเพลงมีเวลา นิดหน่อยก็ได้มาถ่ายคลิปให้แฟนเพจได้ชมเล่นๆ ห่างหายห่างหายกันไปหลายเดือน ล้มเรียงโคลนครับแบบนี้เขาเรียกว่าล้มเรียงโคลน เราล้มเรียงโคนคนตัดไม้ก็ จะตัดสะดวกครับผมตัดง่าย เข้าเอาไม้ง่าย เวลาจะคีบจะ บรรทุก สองปีสองปีกว่าๆครับผม สภาพยังสวยๆเหมือนเดิม นายหัวดูแลรถ ถือว่าค่อนข้างจะดีมากเลยครับผม รถสภาพสองปี ยังเรียบๆยัง แววสวยอยู่เลย ไม่มีบุบไม่มีขีดข่วนเลยครับผม ต้นไม่ค่อยใหญ่แต่ว่า สดสวยครับผมไม้ ไม้สภาพคนนี้ก็ เขาก็จะเรียกว่าไม้สดนะครับผมคนตัดไม้ ไม้ยังไม่ฉอยยังไม่ หน้ายางก็ยังไม่ทันเชือดไม่ยังไม่ ได้เป็นแผลพองมาก ลมสามแถวชักครับผมหนึ่ง เป็นหนึ่งล็อก สามสามแถวลงหนึ่ง เขาเรียกว่าหนึ่งล็อก ลมเรียงให้สวยครับผมคนตัดก็ตัดง่าย เราก็จะทำงานออก ทีมหนึ่งก็อาจจะได้ วันละสองเที่ยวสามเที่ยวก็แล้วแต่ มือเรื่อย ทีมไหนคนเรื่อยเก่งไม่เก่งมือใหม่ ว่ากันไปตามเรื่องครับผม ตามประสบการณ์ ต้นนี้ใหญ่หน่อยครับผม ต้นนี้ก็ประมาณสี่ห้าร้อยโลได้ แล้วครับผม ต้นใหญ่บ้างเล็กบ้างครับผมโซนนี้ก็จะอวบๆสวยๆหน่อย ต้นสามร้อยสี่ร้อย มีปะปนกันไป ขับเก่งครับล้มเร็ว ทำงานเร็วทำเรื่อยๆแต่ว่าเร็วครับผม แปลงนี้ เนื้อที่เจ็ดไร่ ประมาณสองวันก็น่าจะเสร็จในหัว ล้มเรียงโคน รับงานทุกชนิดครับผมทีมงานเสียโลน ล้มไม้ยาง ขุดตอยาง กวาดป่าเผาขุดสระงานโยธา รับทุกงานครับผม ทีมงานนี้ไม่เลือกงาน ไปทุกที่ที่มีทางครับผม ง่ายๆครับดินนิ่มๆ นิ่มๆครับผม ไป ล้มแล้วก็ตัดมาเรียงโคนครับ เขาเรียกว่าล้มเรียงโคนครับผมแบบนี้ โคลนก็คือโคลนยางนี่แหละครับผมพอล้มแล้วเรียงก็จะสวยแบบนี้เลยครับผม ก็จะล้มไปก็กลบหลุมไปด้วยครับผมกลบหลุมยาง เพื่อที่จะให้รถไถได้ไถง่ายครับผม ไม่เป็นหลุมใหญ่เกิน หลังจากห่างหายไปหลายเดือนครับผมได้มา ถ่ายคลิปวันนี้ได้มาเฝ้าในแปลง ได้มาขับรถบรรทุกไม้เองมีโอกาสได้มาถ่ายคลิป ให้แฟนเพจได้ดูครับผม เอส เค สองร้อยขีดสิบ ลมมายาง โอเคครับผมเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยครับผม เราบังคับทิศทางเพื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องแต่งปลายไม้เยอะครับผม ครับทิศทางให้เป็นให้ลงแนวเดียวกันครับผม แล้วก็จะลากมาเรียงโคนก็จะออกมาสวยแบบนี้เลยครับผม โคนก็จะเสมอกันแบบนี้เลย คนตัดก็จะตัดไม้ง่ายๆได้เอาไม้ง่ายๆ เราก็จะกดหลุมไปด้วยครับผม ทีมงานเสียโลน ร่องแรกเขาก็จะเข้าไปอีกร่องหนึ่งเขาก็จะล้มไว้หนึ่งแถวครับผมแล้วกลับมาเดินร่องนี้ กลับมาเดินร่องนี้ก็ ล้มสองแถวแล้วก็ชัก แถวที่ว่าเขาล้มมา เรียงไว้แบบนี้เลย ก็แล้วแต่ครับผมตามสูตรในหัวใครถนัดแบบไหน แต่ส่วนมากก็จะล้มอยู่ แบบนี้ครับผมไม่โก สามลงหนึ่งครับผม เป็นหนึ่งล็อก ประมาณนี้ครับ เรียบโคมสวยๆ ไม้ยางสดๆไม่ลายกลุ่มไม้แบบนี้สวยๆลงเรื่อยชอบ ต้นเล็กๆผลักง่ายๆนิ่มๆเลยครับผมกับดินนวลๆพอดีฝนตกเมื่อวาน ดินยังเปียกอยู่เลยครับผม ก็จะกลบหลุมด้วยครับ เวลารถไถก็จะได้ไถง่ายครับผมไม่ตกหลุมยาง ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ หากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ